สวัสดีครับ คนพลิกดวงมาแล้วครับ โดยผมไกรศร ลีลาชัยพิสิฐครับ ชมคลิปนี้จบแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เชิญรับชมได้เลยครับ คนเกิดวันจันทร์มาดูกันนะครับ วัน สัปดาห์ที่ 2-8 พฤษภาคม 2564 ดวงดีดวงร้ายของคุณคือเรื่องอะไร เริ่มจากดวงดีของคนเกิดวันจันทร์นะครับ คนเกิดวันจันทร์สัปดาห์นี้นะครับ เรียกว่าเป็นสัปดาห์ที่ถ้าคุณใช้เกินนะ ใช้ กุศโลบาย หรือจะทำอะไรนะวางแผน วางกลยุทธ์ให้ดีๆนะครับ อย่าคิดแผนชั้นเดียว อย่าทำอะไรแบบซื่อๆทื่อๆ ตรงไปตรงมานะครับ อาจจะมีปัญหาได้ แต่การที่คุณแยบยลนะครับ รู้จักวางแผน แผนซ้อนแผนนะครับ หรือวางกลยุทธ์ ลูกเล่นกลเม็ดเด็ดพรายให้มากๆ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะครับ ยิ่งถ้าเป็นเรื่องการงานดีมากนะครับ การวางแผนของคุณ การใช้กลยุทธ์ของคุณ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จดีมากๆในสัปดาห์นี้นะครับ แล้วก็จะต้อง รู้จัก เช่นนะครับ จริงๆมัน apply ไปได้หลายๆเรื่องเนาะ ถ้าการทำงานมันก็คือการ คิดวางแผน มีกลอุบาย มี การใช้เล่ห์เหลี่ยมนะฮะที่แพรวๆนะฮะ หรือถ้าคุณไม่มีคุณก็ต้องพยายามให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แหละนะครับ เพราะว่ามันจะนำโชคนำเรื่องดีๆมาให้กับคุณนะครับ ส่วนถ้าจะ apply ไปในเรื่องอื่นๆนะ เช่น การใช้รถใช้ถนนของคุณนะ สมมติว่าคนที่ ขับรถนะครับ จากปกติที่คุณเคยใช้ทางตรงๆซื่อๆนะครับ สัปดาห์นี้ไพ่บอกว่าคุณลองขับ เข้าทางเลี่ยงบ้าง หรือหาทางลัดบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะ จะเป็นสัปดาห์ที่คุณทำเรื่องพวกนี้ได้ดีนะ ก็เรียกว่าการรู้จักหลบหลีกซิกแซกอะไรของคุณเนี่ยจะทำได้ดีนะครับ แล้วก็นำโชคทำเรื่องดีๆมาให้กับคุณนะ เอาไปปรับใช้กับเรื่องการงานก็ได้ เอาไปปรับใช้กับเรื่อง อื่นๆ เช่นความรักก็ได้นะครับ มันหมายความว่าสำหรับคนที่ยังโสดเนาะ ถ้าคุณสนใจใครนะ คุณอาจจะต้อง รู้จักหาลูกเล่นหาไอเดียในการที่จะ ทำให้ตัวคุณเป็นคนที่น่าสนใจนะ เช่น ไม่เคยเซอร์ไพรส์ก็อาจจะต้องวางแผน หาดอกไม้หรือหาอะไรที่รู้ว่าคนที่คุณชอบเนี่ยเขาชอบอะไรนะครับ อะไรแบบเนี้ยนะครับ มีอย่าแค่โทรไปคุยกันธรรมดาหรืออะไรที่เคยทำปกติเนี่ย ถ้าคุณลองพลิกแพลงมันซะหน่อยนะครับ สัปดาห์นี้จะนำโชคและอาจจะนำความสำเร็จมาให้กับคุณนะครับ ถ้าเรื่องการงานก็แน่นอนได้พูดไปแล้วนะครับว่าการใช้กุศโลบาย การวางกลยุทธ์ดีมากๆ คนที่ทำเรื่องกิจการงานเนาะ ใครทำพวก marketing เนี่ยดีเลยนะครับ จะเป็นสัปดาห์ที่คุณจะวางแผนวางกลยุทธ์ได้ดีมากๆนะครับ และก็จะส่งผลถึงกิจการที่มันเติบโตและเฮงมากๆสำหรับคุณนะครับ แล้วมาดูว่า คนที่เกิดวันจันทร์นะครับดวงร้ายหรือสิ่งที่คุณต้องระมัดระวังคือเรื่องอะไรนะครับ ครับ ไม่รู้ว่าเพลงดังไปไหมฮะมีใครมี feedback ไหม ถ้าไม่มีน่าจะโอเคเนาะครับคนเกิดวันจันทร์นะครับ เรื่องที่คุณต้องระวังในสัปดาห์นี้ก็คือ หนึ่งเลยนะครับน่าจะหมายถึงเรื่องเด็กๆนะครับ ใครที่ครอบครัวในบ้านมีเด็กเล็กนะครับสัปดาห์นี้อาจจะต้องระมัดระวังนะครับเด็กก็อาจจะหมายถึงนำความเดือดร้อนมาให้นะครับหรือ2เด็กจะมีปัญหานะครับอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพเรื่องของความซุกซนนะครับอันนี้ต้องแล้วแต่เคสนะครับแต่ที่แน่ๆระมัดระวังเด็กๆของคุณให้ดีนะครับหรือถ้าคุณเข้าไปเกี่ยวข้องกับเด็กนะครับเด็กเล็ก หรือจะเป็นคนที่เป็นผู้น้อยเป็นบริวารเป็นลูกน้องก็ได้นะครับ ดูแลเอาใจใส่ให้ดีแล้วกันเพราะว่าอาจจะนำความเดือดร้อนหรือสร้างปัญหาให้กับคุณได้นะครับคนที่มีบริวารมีลูกน้องอาจจะแปลว่าคนเกิดวันจันทร์เนี่ยนะครับสัปดาห์นี้ลูกน้องบริวารอาจจะสร้างปัญหาให้ได้ฉะนั้นการเข้าไปควบคุมดูแลให้ดีอาจจะ ป้องกันแล้วก็ไม่ทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาตั้งแต่เนิ่นๆนะครับคอยดูใส่ใจให้ดีแล้วกันนั่นคือความหมายของ จากไพ่ใบนี้นะครับที่เป็นเรื่องของเด็กหรือลูกน้องบริวารก็ได้นะครับ อีกอันนึงก็อาจจะหมายถึงเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับอย่าละเลยนะครับอย่ามองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้านะสัปดาห์นี้นะครับ 2-8 พฤษภาคม เรื่องเล็กอาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่นะครับอาจจะสร้างปัญหาให้กับคุณได้นะครับงั้นอย่าละเลยแม้กระทั่งรายละเอียดเล็กๆน้อยๆโดยเฉพาะสิ่งที่คุณกำลังจะเริ่มต้นทำในสัปดาห์ 2-8 พฤษภาคมนี้นะครับการเริ่มต้นนี้นะครับถึงแม้ว่ามันแค่เป็นการเริ่มต้นแต่คุณก็ต้องใส่ใจและระมัดระวังให้ดีที่สุดนะครับเพราะว่า ถ้าคุณละเลยมันอาจจะเกิดปัญหาบางอย่างที่ตามมาได้นะครับงั้นก็ให้ใส่ใจเรื่องเหล่านี้นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของอารมณ์เรื่องของความรู้สึกนะครับ การทำตัวที่มันเหมือนเด็กๆการทำตัวของคุณเองนะครับ ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นผู้ใหญ่แล้วแต่บางครั้ง บางคนอาจจะมีนิสัยที่ยังเหมือนเด็กนะครับหรือเอาแต่ใจตัวหรือ จิตใจอ่อนไหวเกินไปนะครับอ่อนโยนเกินไปอ่อนแอเกินไปสัปดาห์นี้ถ้าคุณทำตัวแบบนี้นะครับไม่ดีเลยนะครับจะสร้างปัญหาให้กับคุณฉะนั้นทำตัวให้เข้มแข็งนะครับเตือนตัวเองว่าคนวันจันทร์สัปดาห์ที่ 2-8 พฤษภาคมคุณต้องทำตัวให้เป็นผู้ใหญ่ทำตัวให้เข้มแข็งนะครับแล้วก็ใช้ความฉลาดของคุณให้เป็นประโยชน์นะครับความฉลาดของคุณการคิด วางแผนนะครับที่ซับซ้อนหรือแยบยลนะครับการวางกลยุทธ์ให้ดีให้คมนะครับความฉลาดเหล่านี้จะนำโชคมาให้กับคุณนะครับก็ขอให้คนเกิดวันจันทร์โชคดีนะครับ